เอากินอย่ามัวเล่นอย่ามัวเล่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปน้องฟางสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปาสวัสดีครับ นี่จะยิง เอฟ ซี ได้ไงสวัสดีครับก่อนลูก ไม่น่ารักเลยสวัสดีครับก่อน ไม่เอาแล้วเครียดแล้วพี่น้องบอกให้น้อยเดียวก็เครียดทักทายพี่น้องค่ะทักทาย เอฟ ซี ของยายบนสุภูสุคนเด้อค่ะเด้อเมื่อวานก็บ่ได้พ้อกันเนาะเบิดมือเบิดเว้นเฮ็ดหยังว่าติเมื่อวานยายบน อันเฮ็ดน้ำพริกปลาทูพี่น้องเฮ็ดน้ำพริกปลาทูแมงดาใส่ตู้ไว้เพื่อว่ามี เอฟ ซี เฮามีพี่มีน้องเพิ่นอยากอยากสั่งเนาะก็เลยเฮ็ดไว้บัดนี้อ่าด้วยแขนก็บ่ดีเนาะแขนเฮาที่ว่า มันหักน่ะพี่น้องมันบวมมันน่ะนั่นก็เลยแบบกินยาแล้วก็เลยโอ้อารมณ์บ่จอยเลยมันแบบว่ามันเมื่อยมันบ่บ่ บ่ enjoy น่ะพี่น้องมันบ่กระปรี้กระเปร่ามันมาจั่งใดก็เลยแบบว่าอืม บ่เฮ็ดไปเลยเมื่อวานฮอดบ่ได้เฮ็ดคลิป กะ แกงเห็ดเด้เมื่อวานแกงเห็ดกิน แกงเห็ดขอนขาวกินข้าวส้มตำก็บ่ตำแต่ว่าก็ไปกินออกไปทุ่งนา ไปกินอ่า บักขามเทศไปกินบักม่วง ให้มันส่วงมันก็บ่ส่วงบัดนี้กลับขึ้นมายามมื้อคืนข้าวแลงบ่กินพี่น้อง ข้าวแลงบ่กินก็เลย เดึกๆมาเป็นเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าจะ อันท้อง ถ่ายท้องนะแม่แต่ว่าก็สองครั้งเนาะ เอากินลูกกินมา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 เอาน้องฟางลงจากโต๊ะก็ได้ไหมเดี๋ยวยายป้อนเองมายืนดีๆหรือจะนั่งกินหรือยังไง
จะนั่งกิน
นั่งกินก็กินแบบว่ากินให้ให้มันเอนี่หน่อยลูกกระปี้กระเป๋าให้มันเร็วๆหน่อยมันจะได้อร่อยมันจะได้เนี่ยมันจะไม่หมดนะเนี่ยให้กินโจ๊กพี่น้องโจ๊กโจ๊ก น้องเปาเปามาแล้วมากินช่วยพี่ฟางให้หมดเร็วๆเร็ว
เออ
เร็วๆจะได้ไปเที่ยวเดี๋ยวยายจะพาไปเที่ยว ยายจะพาไปเที่ยวไปไหม กินให้ลูกกินนมเด็กๆนี่มั้งนี่นะ
กินตีห้าดิ
เมื่อวานนี่ตื่นขึ้นมามันบ่ได้กินหยังมันก็สิมันก็สิว่าอยากกินนั่นกินนี่เจ้ามื้อใดเขา จังซี่แหล้วมื้อใดมันกินนมดึกมันก็จะบ่หิวมันบ่หิวข้าวหิวน้ำหิวหยังยามมื้อเช้าเปา ฟางกิน
อะไร
ยายบอกก็กินกาแฟล่ะพี่น้องยามมื้อเช้ากาแฟมื้อละแก้ว ลางคนถามว่า
โอเค เอ็ดเวียเช็คก้อนไม่เอ็ดหาย
ลางคนถามว่ากินกาแฟหยังกาแฟดำบ่กินกาแฟธรรมดาพี่น้องกาแฟซุปเปอร์กาแฟธรรมดาเฮานี่ล่ะ มื้อนี้ตาเราไปห่างหนูแล้วก็ได้หลายตัวได้ยักตัวกระบุม
สี่
แบบหนูสี่ตัวพี่น้อง สั่งมีหนูปีนี่ มีเริ่มจะมีหนูนาเริ่มจะมีหอยมีหยังจังซี่นะหอยเชอรี่มีหยัง สองสามปีที่แล้วคือบ่คือคือคือบ่ได้กินเลยเด้พี่น้องบ่มีเลย มุมยามมื้อเช้าจะมานั่งอยู่นี่แหละข้างหน้าต่างก็มีโต๊ะ ตั้งกินกาแฟหลานน้อยเขียนหนังสือกับ โต๊ะแป้งข้างหน้าต่างก็มองออกไปนอกหน้าต่างก็เพิ่นเห็นสระน้ำเห็นทิว ต้นไม้ต้นไรเอาอะไรลูก ว้ายทำไมเป็นโจรน่ะเอาวันนี้เอาเป็นโจรบ่านี่ โดนตำรวจจับแล้วเป็นโจรเอาโชว์หน่อยที่เป็นโจรไหนโชว์ เอฟ ซี หน่อย โจรโดนตำรวจจับแม้ใส่กุญแจด้วย ตายแล้วบัดนี้เอา หมู่บ้านพากันเพิ่นพากันไปตลาดเมืองย่าง เอาของไปส่งให้ตาเพิ่นไปกับตาทวด ไปซื้อของเล่นมานำบัดนี้โอ้ย แล้วจะออกได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยกุญแจคามือเนี่ยจะออกได้ไหมเนี่ย
เอาได้มันมี
เอ้ยตายแล้วบาดนี้น้องฟางเช็ดปากหน่อย
เอ้ย มา เร็วถือไป
เอารีบกินมันจะเย็นลูกมันจะเย็นมันเย็นแล้วมันอืดมันสิบ่แซ่บ
ว่าเอาโอวัลตินส่งให้หลาน
มันบ่เอาเนี่ยให้มันกินในนี่ก็มันกินบ่เบิดอยู่นี่
กินข้าวให้หมดเลยนะ
กินเสร็จแล้วไปล้างหน้าแปรงฟันหมดพาหลานกินก่อนล้างหน้าแปรงฟันนี่พี่น้อง ตื่นขึ้นมาหน้าว่าหันหลามพากันเอากาแฟเอา <laughs> แนวกินล้างหน้า หมู่บ้านนี่ก็อืมพอเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะยามมื้อแลงญาติ พากันมาซื้อเอาอยู่ดอกปลาร้าปลาแดกปลาร้าปลาร้าบอง พริกปลาทู แต่รายได้หลักมันก็บ่ได้มีคือเก่าพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิโอ้ยอันอวยแนวใดบุยายบุญก็ได้ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่ อ่าเม่นเข้ามาให้กำลังใจเม่นเข้ามาทักทายเม่นเข้ามาถามข่าวถามข่าวเนาะ แต่เรื่องเรื่องฝอนั่นก็คือเฮา บ่อยากเว้าพี่น้องฮู้อยู่ว่าถ้าเฮาเว้าเรื่องฝอ อ่ามันก็ได้ยอดวิวมันก็ มันก็มีรายได้ทาง YouTube แต่ว่า ด้วยความที่ มันหลายแง่หลายมุมมันเหมือนดาบสองคมพี่น้อง เฮาออกไปมันก็มีดราม่ามีบ่ดีมีบางเทื่อบางคอมเมนต์เฮาก็เฮาก็เฮ็ดให้เฮาบ่สบายใจ
ให้น้องเล่นด้วยเถอะลูก
แต่มันก็เป็นรายได้
เขาขี่กูนี้
บัดนี้ ถ้า ถ้าเฮา เว้าเรื่องนี้บ่เซาบางคนเขาก็เบื่อ แล้วบัดนี้ เฮาก็ว่าอยากเฮ็ดคลิปอยากเฮ็ดอิหยังแบบ ไลฟ์สไตล์หลากหลายอย่างแต่เฮามาดูแล้วนะคะมาวิเคราะห์มาดูแล้วว่าการอยากเบิ่งอยากหยังสนใจการสนใจของ ของ เอฟ ซี นี่มันอยู่ในคอนเทนต์หยัง สรุปแล้วเฮามาสายฝอพี่น้องมันก็สู่สายฝอสู่เว้าเรื่องว่าอ่าเฮ็ดคลิปฝอบ่ได้ดอก แต่ยายบุญก็ แต่ก่อนก็พอรับได้นะนะคะเรื่องเรื่องบุหรี่ เรื่องคนเข้ามาบุหรี่มาลามาแต่ว่า ช่วงหลังๆมานี่คือเราก็เหมือนกับว่าอิหยังเรามาคิดบ่ได้เราก็บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้เขาเดือดร้อนแต่เป็นหยังเขาคือมาเดือดร้อนมามามาว่าโน่นนี่นั่นให้เราแทนที่จะเห็นใจให้กำลังใจแนะนำกัน บางคนก็ว่าเพิ่นบ่ได้ด่าดอกยายเพิ่นให้กำลังใจมันบ่แม่นดอกพี่น้องคำว่าให้ การให้กำลังใจกับกับอ่าว่ากันนี่คือความหมายคอมเมนต์ความหมายมันก็แตกต่างอยู่ แต่คนที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็ลิโตนเนาะเพิ่นก็ว่า ให้ปล่อยวาง บ่ต้องสนใจให้เลื่อนผ่านให้ลบไปแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดเฮ็ดคลิปของเราเฮ็ด คอนเทนต์ของเรา เฮ็ดไปตาม ตามสไตล์ของเราไปเพื่อความสบายใจแล้วก็ได้เป็นมีประโยชน์ ได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ที่ยังบ่ทันได้เจอปัญหาตรงนั้นหรือว่ายังบ่เคยผ่านตรงนั้นมา แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่มันก็มันก็บ่ใช่อะพี่น้องมันก็บ่ใช่ดอกเพราะว่ามันก็ หลากหลายความคิดคือว่ามันก็หลากหลายความคิดคนเราคิดบ่คือกัน ในเมื่อความคิดมันสวนทางกัน มันสอดแทรกยอดแย้งกันแบบว่าเฮ็ดให้เราบ่สบายใจยายบลก็เลยอยากตัดปัญหาตรงนั้นออกไป ถามว่าความสนใจยังยังมีอยู่บ่คือเก่านะคะพี่น้อง คนที่เพิ่น มี Messenger มี Facebook มี ไลน์ มี WhatsApp เพิ่นก็ถามเข้ามาคือเก่า นะคะเพิ่นก็ถามเข้ามาแม้แต่บางคนเราเฮ็ดคลิปลงไปบ่ได้เว้าเรื่องฝอเลยเพิ่นก็ยัง เพิ่นก็ยังอ่าอยากรู้นะคะด้วยความเป็นห่วงล่ะนะคะด้วยความที่อยากรู้เป็นห่วงว่าเป็นไปจั่งใดมาจั่งใด ก็ยังถามเข้ามานะคะเรื่องฝอเรื่องหยังว่าเออเป็นจั่งใด อ่าจั่งพ่อใหญ่ทางเยอรมันได้ติดต่อกันบ่เลาหายดีแล้วยังเลากลับมาอ่าประเทศเลาแล้วไป เลาเป็นจั่งใดอันนี้คือคือคนที่เพิ่น เพิ่นคอยให้กำลังใจเพิ่นสนใจเรื่องราวชีวิตของยายบลเอาเป็นอะไรลูก เอาออกได้แล้วเนี่ยโอ้เก่งจังเลยเปาเก่งจังเลยเปาเป็นนักโทษแหกคุก หั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็ถามเข้ามายายบลก็อ่าบ่สามารถจะมา อ่าตอบอธิบายในคอมเมนต์นั้นได้นะคะเพราะว่าบ่อยากบ่อยากอันให้มันเป็น เป็นเรื่องมากเรื่องเนาะ พอเราตอบคนนี้คนนั้นก็สิว่าเอ้าคือบ่ตอบเราแหน่คือบ่หยังเราแหน่จั่งซี้นะ เราก็เลยมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการกินนะคะ กินนี่ก็บ่แม่นว่า ก็บ่แม่นว่าเราจะเฮ็ดแบบกินโชว์เดะพี่น้อง
ตั้งไหนอะปออยากกินไป ตั้งแต่ส่วนกลัวจะบูดเนี่ย
เออก็กินไปเรื่อยๆลูก เราก็บ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับว่ากินโชว์ เพราะว่าเรากินสไตล์บ้านบ้านแล้วก็กินแบบเป็น เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ กิน กินข้าวเว้าจากันนี่ล่ะพี่น้อง เรากินข้าวเว้าจากัน เราก็ เออ เอิ้นเพื่อนเอิ้นฝูงกินไปนำคุยกันไปนำจั่งซี้เนาะ มันก็เป็น อ่า วิถีเป็นชีวิตบ้านบ้านของเราเอง บ่ได้สร้างภาพบ่ได้แบบว่า
แม่แนบ
เฮ็ดแนวกินแบบเลิศลังเว่อร์วังอลังการ เราเฮ็ดกินของเราเอง กินเฮ็ดพอเบิด กินพอเบิดอิหยังประมาณนี้เนาะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดกินโชว์นี่นะคะ เพิ่นก็จะเป็นอาหารที่เว่อร์วัง เฮ็ดหลาย เฮ็ดให้น่ากิน การกิน เออ เพิ่นก็จะเน้นแต่โชว์กินอย่างเดียวจั่งซี้เนาะ แต่เราเฮ็ดนี่คือคุยกันตอนกินข้าวพี่น้อง เอิ้นกันกินข้าวเว้าจากันตามภาษาบ้านบ้านซื่อซื่อนะคะ ก็ ก็พอได้มียอดวิวอยู่ แต่ว่าถามว่ารายได้มันมีบ่ มันบ่ได้มีรายได้พี่น้อง เพราะว่ายอดวิวหลักพันนี่ มันอยู่ที่หนึ่งเซนต์สองเซนต์แค่นั้นเองนะคะ กว่าจะได้ร้อยเซนต์มาเป็นหนึ่งดอลลาร์พี่น้องก็ลองคิดเอาเนาะ บัดนี้หลายคนก็ให้กำลังใจมานะว่าเฮ็ดแนวใดที่มันเป็นเงินเป็นทองก็เฮ็ดไปโลด เพราะว่าเราบ่มีรายได้ ยายบลก็เลย อ่า ไปเรื่อยๆซะก่อนจั่งซี้น่ะพี่น้อง ก็ยังจับจุดคอนเทนต์ที่จะเฮ็ดขึ้นมาใหม่ก็ยังบ่ได้ จริงๆแล้วยายบลมีหลายช่องนะคะ มีหลายช่อง มีหลายช่องสำหรับช่อง YouTube แต่ว่าเราบ่มีเวลาแล้วก็บ่มีกำลังใจแล้วก็บ่มีแนวคิดที่จะ จะเฮ็ดออกมาเฮ็ดไป คือทุกมื้อนี้เข้าใจนะคะว่ายูทูบเบอร์มันเยอะมากนะคะ เยอะหลาย แล้วคนหันไปเล่น TikTok กันเยอะนะคะตอนนี้ เพราะว่า TikTok นี่เขาจะเน้นที่ อ่า เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อความบันเทิง แต่การที่เขาบุลลีกันดราม่ากันมันก็นิดหน่อย เพราะว่ามันโต้ตอบกันบ่ได้หลาย สูงสุดเขาก็ เออ อยู่ประมาณแค่สามนาทีบ่ ประมาณนั้นเนาะ ยายบลก็เข้าไปเบิ่งคือกันนะคะ ยายบลก็มีคือกันนะ TikTok แต่ว่าบ่เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังโพสต์ลงไปนะคะพี่น้อง เราจะเน้นมาที่ เน้นมาที่ YouTube มากกว่านะคะ แล้วก็คืออยากสนใจใส่ใจตรงนี้นะคะ ถึงผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างเนาะ เพราะว่าเรา เราถนัดแล้วเรารักอยู่ใน ใน YouTube แล้วเราก็มี เอฟ ซี มีเพื่อน มีพี่มีน้องที่ให้ความช่วยเหลืออยู่ในนี้แล้ว เราก็เลยจะประคองตรงนี้ไปนะคะพี่น้อง ประคองตรงนี้ไปเรื่อยๆ วันดีคืนดีวาสนาบุญพาวาสนาส่งอาจจะมีคลิปนะคะ อาจจะมีคลิปดีๆ คลิปดีๆแบบใด คลิปดีๆแบบชีวิตที่ดีขึ้น อาจจะมีคู่หรือว่าบ่มีคู่ บั้นปลายชีวิตสิเป็นไปจั่งใด เฮาก็ นำเสนอไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะคือมันเป็นชีวิตของตัวเองน่ะพี่น้องเพราะว่ายายบลก็บ่ได้มีหยังสิมาอวดมาอ้างมาโชว์มาหยังดอกคนที่ติดตามชีวิตของยายบลตั้งแต่ต้น จนณซุมื้อนี้เพิ่นเข้าใจดีเนาะให้กำลังใจดียายบลบ่เป็นคนบ่เป็นคนที่ว่า อยากอวดอยากสร้างภาพอิหยังดอกแต่ว่าโดนคือเฮาคิดดีทำดีล่ะแต่ว่าโดนบุหรี่มามันมันก็เฮ็ดให้เฮาน้อยใจเฮ็ดให้เฮามีน้ำตานะคะก็เลยก็เลยเฮ็ดไปถ้ามันบ่สบายใจก็เลยขอจบขอหยุดจั่งซี้น่ะพี่น้อง มีพี่เพิ่น มีพี่ทาง อยู่กรุงเทพเนาะเพิ่นโทรมาให้กำลังใจ เพิ่นบอกว่า เพิ่นเหลือโตนเพิ่นอยากให้สู้อยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับฝอเพราะว่าประสบการณ์ของยายบลน่ะมีหลาย มีหลายแบบใดประสบการณ์มีหลายเพิ่นเบิ่งมาตั้งแต่ยายบลไปอยู่กับพ่อใหญ่บิวอยู่กับพ่อใหญ่บิวโดยที่เราบ่ได้จดทะเบียนกันโดยที่พ่อใหญ่บิวเลาก็บ่มีทรัพย์สมบัติอิหยังแล้วพอเกิดปัญหา ยายบลก็ได้มาถ่ายทอดได้มานำเสนอได้มา อ่าเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆในปัญหาตรงนั้นได้เตรียมการได้แก้ไขแล้วยายบลแก้ไขแก้ปัญหาตรงนั้นมาลุล่วงผ่านมาได้โดยดีเพิ่นก็เลยอยากให้มาเว้า มันมีประสบการณ์หลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์ ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนั่นล่ะเพิ่นก็เลยอยากให้เว้า แต่ยายบลก็เลยบอกว่าพี่เอ้ยน้องบ่บ่สำบายใจเพราะเราเว้าไปบางคนเขาก็บอกว่าเว้าแต่เรื่องเดียวเบื่อ ก็อยู่เว้าอยู่แต่กับอดีต เป็นหยังคือบ่เดินไปข้างหน้าคือบ่หาใหม่ อ่ะโอเคพอเราเซาเว้า เรามีเรื่องใหม่ใหม่เข้ามา อ่าเราเริ่มจะเดินสายฝอคบใหม่คนใหม่ก็ว่า ก็มาบุลลีเราว่า ผัวตายยังบ่ทันได้ถึงปีสิมีใหม่อีกแล้วบ่ ตอนนั้น
อะไรเชื่อนะยายบอลนะไป
ตอนนั้นเห็นผัวไห้เอ้ยเห็นผัวตายร้องไห้สิเป็นสิตาย เออก็เหลือโตนแต่ตอนนี้บ่เหลือโตนแล้ว คนน้อเอออิหยังจั่งซี้น่ะเขามาด่าเราเขามาว่าให้เราว่าเราเออสร้างภาพว่าเรามีแต่เรื่องดราม่าอิหยังซี้น่ะพี่น้องอู้ยมันหลายแง่หลายมุมยายบลก็เลยโอ้บ่สำบายใจเป็นคนเป็นบุคคลสาธารณะมีช่องของตัวเองเราก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะพี่น้องมีหยังเราก็เว้าไปแต่ว่าเขาก็บอกว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะเจ้าเฮ็ดเจ้าก็ต้องยอมรับได้ว่าคอมเมนต์ใดสิเข้ามาแบบใดจริงๆแล้วก็บ่น่าจะมาละเมิด บ่น่าจะมาละเมิดมาด่าเรื่องอิหยังของเราขนาดนั้นดอกพี่น้องเนาะมันมีทุกคนนะคะเป็นทุกคนล่ะพวกที่เฮ็ดช่องแต่ว่าก็อยากให้เห็นใจอยากให้เข้าใจเพิ่นแหน่บ่ถูกไผคือดูดีนะคะบ่ถูกไผก็เว้าได้แต่ว่าถ้าคนคนนั้นโดนคือโดนคือเขาอะ โดนโดนว่าคือตัวเองไปว่าเขาอะสิมีความรู้สึกจั่งใดจั่งซี้น่ะพี่น้องอันนี้คือยายบลขอระบายเนาะมื้อนี้ขอระบายขอเว้า เสียงอาจจะรบกวนลูกซักผ้าอยู่ทางด้านหลังพี่น้อง เฮ้ยก็จักสิว่าจั่งใดเบิ่งหน้าตามื้อนี้รู้ว่าหน้าตาซีดเซียวพี่น้อง หน้าตาซีดเซียวเป็นแบบว่ามันบ่ค่อยกระปรี้กระเปร่านำแหละแล้วก็เมื่อคืนถ่ายท้องนำ อืม ร่างกายก็บ่ดีกินแต่ยาพี่น้องกินยาแก้ปวดแล้วสิเป็นโรคตับตายแล้ว
ยายบอ
หมอนัด
ล หนูอิ่มแล้วมาก
เอออิ่มแล้วเอาไปเก็บไว้ไปเข้าเข้าตู้เย็นไว้ก่อนลูกไป มานี่
หนูไม่ได้กินนะ
ยายบุญน่ะหมอนัดนะคะหมอนัดไปพบหมอเฉพาะทางคือเป็นหมอกระดูกวันที่สิบห้านะคะไปอ่าบุรีรัมย์ก็บ่รู้ว่า สิมี กำลังทรัพย์ไปบ่พี่น้องเพราะว่าเราไปเราบ่มีรถส่วนตัวเราก็ต้องเหมารถเขานะคะเราก็ต้องเหมารถเขาไปไปกลับก็เป็นพันละพี่น้อง อ่ะจั่งใดจั่งค่อยว่ากันเนาะ จั่งค่อยว่ากันมื้อนี้ยายบลมาขอระบายมากินกาแฟแล้วก็จั่งซี้ล่ะเสียงแซวๆจั่งซี้แหละทั้งลูกทั้งหลานก็บ่ได้มีสมาธิอิหยังดอกสิเฮ็ดอิหยังแต่ละอย่างก็ได้พี่น้องก็ คือว่าล่ะลูกหลานเนาะ จักเราสิว่าจั่งใดมื้อนี้สิเฮ็ดหยังกับข้าวว่าติ อันเรื่องหนูที่พ่อเลาได้มานั่นจะบ่เฮ็ดดอกพี่น้องเลาก็จะอัน ลกขนลนไฟ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วใส่ตู้เย็นไว้ได้หลายๆแล้วจั่งสิย่างพี่น้องบัดนี้ยายบุญน่ะเอาปลาออกไปไว้แล้วเป็นปลาตะเพียนสามตัวของน้องยายาเอามาให้นั่นล่ะโดนแล้วนะคะเอาใส่ช่องฟรีซไว้ก็เลยเอาออกมาเดี๋ยวจะละลายแล้วก็จะหมักรสดีแล้วก็จะทอดนะคะจะทอด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะมื้อนี้เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมาระบายขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเว้ามาจากินกาแฟยามมื้อเช้านะคะก็ ก็จะบ่มีแบบนี้ตลอดดอกพี่น้องนะขอบคุณขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องบ๊ายบายจ้ามีหยังเดี๋ยวเราจั่งค่อยอัปเดตกันไปเรื่อยๆเรื่องราวชีวิตเนาะ